สวัสดีครับ ผม Banknologo นะครับผมวันนี้พามาดูนี่เลย Isuzu NLR ร้อยสามสิบ สี่ล้อ สี่ล้อนะ แต่มีแต่คนบอกว่าเหมือนหกล้อ เหมือนนี่ครับ เพราะผมแปลงเอาล้อหกล้อมาใส่ โดยการทำอะแดปเตอร์ขึ้นมานะครับ ทั้งทั้งสี่ล้อเลย อ่า บอกก่อนอันนี้เป็นคันใหม่ คันใหม่ของตองสไลด์ออน ล้อหลังประมาณนี้เลย อยากทำตามทำได้นะ แต่ไม่ไม่ได้รับทำนะครับ เพราะมันคือความแข็งแรงของรถ ชีวิตผมผมเสี่ยงได้ครับ ชีวิตคนอื่นไม่ต้องมาเสี่ยงกับผม ถาดนี่ต่อที่ช่างเขียวสำอะไรวะสำเริงมั้ง บริษัทอะไม่ไม่ได้ทำอะไรมากครับคันนี้เน้นคลีนๆ มีที่แต่งไปด้านหน้ามี มีกระจัง กระจังเป็นโครเมียม แล้วก็แก้มซ้ายขวาครับ ประมาณนี้ กินคลีนเลยคันนี้ต้องการแบบนี้เลย ไม่อยากแต่งเยอะ แล้วก็มีเพิ่มไปก็คือเป็นกระจก กระจกไฟฟ้า ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรครับ มี remap แล้ว remap จากนี่เลยนี่ ตองคอมมาเร็วช็อป หรืออู่ช่างตองนั่นเอง พอตึ๊ดเติร์ดพอตึ๊ดเติร์ดมีอะไรอีกวะ ไม่มีข้างในก็มีแค่จอ เปลี่ยนแค่จอวิทยุเฉยๆครับ ไปคลิปนี้ให้ดูแค่นี้แหละ ถ้าอยากละเอียดเดี๋ยวรอไมค์เสร็จก่อน ไมค์ไม่รู้หายไปไหนหาไม่เจอไม่ได้ถ่ายคลิปสองเดือน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับ เดี๋ยวมาลงบ่อยๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย สวัสดีครับ